เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้แอดมินกินไรดี วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้อย และวันนี้เรามากับขนมปังพิซซ่าจากเลอแปง วันนี้มาสัมภาษณ์ This or That เลือกให้ได้ตอบให้ไว เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ชื่ออะไรครับ
สมัยค่ะ
อ้ำค่ะ
เอ๋ยค่ะ
เก้าครับ
วันนี้พี่มีเกมมาให้เล่น This or That พร้อมไหมฮะ
พร้อม
หนุ่มตี๋หรือว่าหนุ่มเข้มครับ
หนุ่มเข้มค่ะ
แล้วผมก็หมดสิทธิ์แล้วดีใช่ไหม
เป็นหนุ่มเข้ม
จริงๆเปลี่ยนคนได้เลยนะฮะล้อเล่นล้อเล่น introvert หรือว่า extrovert ครับ
ได้หมดค่ะ
เย็บผ้าไม่ได้เลย ได้หมดเอ <laughs> หนานุ่มหรือว่าบางกรอบครับ
บางกรอบ
ใส่สับปะรดหรือว่าไม่ใส่ครับ
ใส่ค่ะ
สวยแซ่บหรือว่าน่ารักสดใส
น่ารักสดใสครับ
เด็กกว่าหรือว่าโตกว่าครับ
เด็กกว่า
หนานุ่มหรือว่าบางกรอบ
บางกรอบ
ใส่สับปะรดหรือว่าไม่ใส่
ไม่ใส่ครับ
หนุ่มตี๋หรือว่าหล่อเข้ม
หนุ่มตี๋ค่ะ
ครับงี้พี่ก็มีสิทธิ์แล้วใช่ไหมฮะ จีบก่อนหรือว่าเป็นคนชอบไปจีบคนอื่นก่อน
ชอบไปจีบก่อนค่ะ
สายลุยฮะ
ลุยเลย
อ่ะแล้วถ้าโดนจีบก่อนได้ไหม
ได้เหมือนกันนะ
<laughs> หนานุ่มหรือว่าบางกรอบ
หนานุ่มค่ะ
ใส่สับปะรดหรือว่าไม่ใส่
ไม่ใส่ดีกว่า
หนุ่มตี๋หรือว่าหนุ่มเข้ม
หนุ่มเข้มค่ะ
extrovert หรือว่า introvert
introvert
แล้วเราอ่ะ
เรา extrovert
มันจะหยวนได้ไหมแบบนี้
อาจจะได้
<laughs> หนานุ่มหรือว่าบางกรอบครับ
บางกรอบ
ใส่สับปะรดหรือว่าไม่ใส่ครับ
ใส่ค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ
นุ่มใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้
โคตรอร่อยครับ
อร่อยอะค่ะซอสเยอะด้วย
เลอแปงเข้าได้นะฮะ Energy น้องดีมากฮะ ขนมปังพิซซ่าเลอแปงนุ่มอร่อย มีให้เลือกทั้งฮาวายเอียนและไส้กรอก อร่อยฟินจัดเต็มทุกคำ อยากรู้ว่าคุณอยู่ทีมไหนต้องไปลองเลย มีวางขายที่7-Eleven แล้วครับ